ค้างบ่อย
เฮ้ย
อ๋อเปล่าเปล่าเหมือนเมื่อกี
อ๋อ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 
้ บางทีพอไปเช็คหน้าจอแล้วแบบมันเคลื่อนวันนี้เราไลฟ์กันผ่านมือถือ
อ๋ออ๋อ
อ่า
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะวันนี้ที่เข้ามาส่งสติกเกอร์มาให้กำลังใจมาอุดหนุนป้าๆนะคือแบบ คือบางทีมันซึ้งจนแบบ
ใช่ค่ะ
มันไม่รู้จะเนาะ
ต้องขอบคุณจริง เมื่อกี้ตูนไปนั่งแอบร้องไห้อยู่กี่ชั่วโมง
ขอบคุณจริง คือไม่
อ่ะ
คือจริงเมื่อกี้มาถึงอะหิวข้าวมากๆแล้วคือตูนต้องเลี้ยงลูกก่อนนิดนึง
อ่า ต้องเรียนรู้
ตูนพาลูกมาด้วยนะคะ ตูนก็เลยต้องแบบพาลูกกินข้าวแล้วก็
อืม
นั่งดูแลลูกแล้วตูนก็กินข้าวเพราะว่ามันหิว <laughs> หิวมาก <laughs> พอกินเสร็จแล้วตูนก็เลยแบบเข้ามาขายของค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ลูกๆได้กินข้าวก่อนขอบคุณนะคะ
โอ้ย อ่ะขายของค่ะ
ป้าตูนขออนุญาตขายของนะคะ
เชิญได้ค่ะไม่เชิญค่ะ
น่ารักไหมล่ะสีป้า
หุยได้ยินว่าเย็นนี้สุกัดมาใช่ปะ
ฮะ
ใช่ปะพี่ดูผิดปะ
น้องเพิ่งมาเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
น่าจะมีสี่ป้านะเมื่อวานสุกัดหมากับหมูเด้ง
เมื่อวานมาแล้ว
โอ้ยขอบคุณคือมีแต่คนชมว่ามีแต่คนสวยๆขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
คือป้าสคสส่งความสวย
อ่า
เอาไม่ใช่
เอ๊ะยังไง
ไม่ใช่
ส่งความสยองไม่ใช่
ใช่เหรอ สยองไม่ใช่
แตงก็ส่งความสยองนะเนี่ย
เฮ้ยปังเนยหนึบ99
<laughs> ใช่
บาท
อะไรนะอะไรเก้า
ปังเนย 99 บาท
แป๊บนึงแป๊บนึงไหนดู
เดี๋ยว น้องอ้อมอะไร90
ตะกร้าสองค่ะตะกร้าสองตะกร้า
ตะกร้าสอง
สวยจนระบบค้างไปเลย
อันไหนนะคะ
ปังโกะอันนี้
เดี๋ยวนะก็คือกี่
ใช่
แป๊บนึงนะคะอันนี้มีกี่ชิ้นนะคะน้องอ้อม
ได้ทั้งหมด3ซองหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะ 3 ซองค่ะ
สามซองหรือเปล่า สามซองแบบไหนบ้างจ้าตรงนี้
มีแบบคละแล้วก็เลือกได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะโน้ตไปก็ได้
อ๋อ เดี๋ยวขอกดดูก่อน
โอ้ขอบคุณ
เอากดดูไม่ได้
อ๋ออันนี้ได้พี่
ได้ยังเอ่ย
มัน ร้อย ร้อย 165เหลือ99
165เหลือ 99อันนี้มีสามหรือสองนะจ๊ะ
เดี๋ยว ก็คือ
3ซองค่ะ
ได้สาม
อ๋อได้สามซอง
นี่เลยแบบนี้เลย
นี่นะ
นี่ เลือกได้
อ๋อเจอละเจอละ
ทุกคน ไหนชิมหน่อยขออยากชิมอันนี้ก็คือ
แกะทานเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เอามาทาน
ตะกร้า 7172 มี flash sale อยู่นะคะเห็นมีคนถาม flash sale แล้วนะคะ
อืม
กดได้เลย
อันไหนนะ
ป้าแต๊งหายไปไหนเดี๋ยวป้าแต๊ง
อุ๊ย
ขอแกะนะ
มานะคะ
ขอแกะนะจ๊ะ
คือ วันนี้
แกะเลย
คอมเมนต์มาเยอะมากเลยอ่ะอาจจะอ่านไม่ทันและตอบไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะ
ใช
แต่ว่า
่
มา
หนังไก่กรอบนี่มันแก้ม
เอ้ย
เด็ด
คนละ product กัน
อ๋อ
เออ
มาค่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ไม่ใช้เป็นตะกร้าแทน
นี่นะทุกคน
จะโชว์ให้ดูว่าซองหนึ่งมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ
ขนมปังกรอบ
สีฟ้าอร่อยมาก
ใช่ไหม
ยี่ห้อปังโกะค่ะ
ป้านิวชอบสีเหลืองค่ะ
สำหรับใครที่ชอบกินไอ้ขนมปังเนยหนึบเนาะ
ได้ค่ะ
อันเนี้ยมีขายแบบในซองแล้ว
ป้าแตงชอบสีอะไรนะป้าแตงชอบสีเหลืองเนาะ
เจเปิ้ล
สีเหลืองอร่อยมาก
จ๋า
ตูนเห็น
มูมูก็ชอบสีเหลือง
คนถามถึง
มูมากินขนมปังไหม
ชิคกี้พายเยอะมากเลย
โมมาแล้ว
ชิคกี้พายได้
65 71 72มี flash sale อยู่ค่ะ
เออ
flash sale อยู่ใช่ไหมโอเคเอาไงดีอ้อม
ใช่
อืม
สาวมูมากินขนมปังหน่อยนะ
เอามา
ตู
ลูก
พอดีเพิ่งขอ
นลูก
flash sale เขาไงเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ราคาน่ารัก
มาลูก อีมูมานั่งมู
อ้าวลูก
เดี๋ยวมา
ไปยืนบน
มา
เข้ากล้องแป๊บหนึ่งลงมา
ทุกคน
กินกินอร่อยอร่อยกิน
อ๋อจะได้สลับกัน
อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ไงตัวให้มูหยิบอันนี้มูมายืนค่ะ
น้องมู มากินอร่อยอร่อยแป๊บหนึ่งลูก
อามูแป๊บนึง
อืม
น้องมูอยากมาเข้ากล้องนะคะอามูมา
สีฟ้า
พี่แอนนี่ขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
สีฟ้ารสเนยหนึบค่ะทุกคนแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ย
มูยืนบนนี้นะคะ
โอ้โห
ไม่มีไขมันทรานส์ด้วยก็คือเขาใช้เนยแท้นะจ๊ะ
ป้าติ๊งกับหมูเด้งอะกินสีฟ้ากินแล้วหยุดไม่ได้นะคะอันนี้
อร่อยมาก พี่เนเน่สวัสดีค่ะ
ราคาดีมากเขาเป็นรสเนยนมเขาใช้นมฮอกไกโดนะคะ
มีช่วงหนึ่งที่เขาแบบต้องไปแย่งกันกินใช่ไหม
ไหนคะ
ใช่ใช่
คะต้องไปแย่งกันสั่งกับและอันเนี้ยคืออร่อยแบบนั้นเลย สั่งจากไลฟ์เราไปทานได้มีโปรดี
อร่อย นี่มีคนบอกอยากกินกับป้าๆเลยทุกคนขอกินอวดเลยค่ะ
ๆอืม
ป้าขอกินอวด
มูมูกินไหมคะ
แล้วเขาแพ็คมาดีมากค
มูน่ากินไหืม
อมันคงความกรอบอะค่ะเนาะแล้วมันไม่มีความหืน
ใช่
แต่คนอ่ะชอบอันนี้ปูกับเจ๊ปูนี่ชอบอันนี้มากเลยป้าคือดีมาก
ความชื้นเลย อืม
โอ้
นี่คือสองห่อเท่าไหร่นะอ้อมอันนี้อันใหญ่
เจระวังนะเดี๋ยว
มูบอกอร่อยค่ะ
ที่แบบสินค้าไม่ใช่ที่ปัดเลย
อร่อยค่ะ
อ๋อมีคนถามว่าหวานมากหรือ
อยู่ในด้วยกัน
110 บาทค่ะ110
เปล่า
บาท มันไม่นะ
พวกเราเป็นคนที่ไม่กินหวานเท่าไหร่แต่อันเนี้
แล้วอยากกินอะไรไหม
นี่
ยคือความหวานกำลังดี
กำลังดี
อยากกินปัง
นี่แล้วแบบ
ในกรอบไหมคะ
แกะออกมากินแบบอันเนี้ยอร่อยมากกรอบๆเลยอ่ะอะไรนะ
อะไรคะ
มันหอมมันหวานนะคะทุกคนแต่หวานกำลังดีนะไม่หวานมากนะคะ
ในเวลาก็ต้องใส่แว่นกันสวย
ขอบคุณคุณยุ้ยค่ะคุณยุ้ย
เวลาไม่ใส่แว่นตอนเด็ก
คุณยุ้ยสีฟ้าอร่อยมาก
สวัสดีค่ะ
มาจะสวย
เลย
จริงเหรอ
ป้าตูนเองค่ะป้าตูนมาแล้วนะ
วันนี้โมชมบ้าง
ป้าตูนมาเปิดร้านชำนะทุกคน อุ้ยเจ๊ เย็นนี้มีแขกรับเชิญอะไรไหมใครไหมคะ
และมูบอกไหม
มันจะจับเลยอ่ะ
มีเชฟมาค่ะ
เชฟแอนนี่ค่ะ
อ๋อมีเชฟนี่
เชฟบะ เชฟบะ
มาเร็วมาเรียกเชฟ โมมู แต่
มีคนบอก
สีฟ้า
สวยไปพูดแล้วซื้อเยอะๆหน่อยค่ะ
มันหยุดไม่ได้มันหวานนุ่มหนึบอร่อย
ใช่ไหมคะ
เจอเยอะๆนะคะ
แบบ หยุดไม่ได้เลยอร่อยมากสีฟ้านะคะ
มีคนบ
เหลือดูสีเหลืองนะคะ
อ่ะสีเหลือง
อกเราอยากฟังเสียงน้องมูสวยๆอะค่ะ
สีเหลืองจะเป็นรสเนยสดเขาจะมีแบบโรยน้ำตาลนะคะข้างบน
ซื้อ เยอะๆนะคะ
เห็นป้าแตงก็บอกชอบสีเหลือง
ป้าแตงชอบสีเหลืองใช่ไหมจ๊ะ
ป้าแตงสีเหลืองอร่อยไงจ๊ะป้าแตง
อร่อยมูมูก็ชอบสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช
เขาเหมือนปั่งในกรอบโบราณนะคะ
อ๋อเหมือนปังป้าแตงบอกเหมือนปังเนยกรอบโบราณนะคะ
ใช่เขาทำเป็นปัง
อืม
ชอ
เนยกรอบโบราณที่แบบ
ใช่
บ
โมชอบ
ชอบมากมากมากมา
คนถาม มีคนถามว่าไม่ดับหรือเปล่า
ก
ไม่ดับหรือเปล่า
ไหนพี่แบงค์
ไม่อยู่กับใครบ้างอะคะ
มูเอาไม้ไปเล่นจ้า
อ๋อน้ำมูเล่นหน่อย
อ๋อโอเคขอโทษค่ะ
น้ำมูกินไหมลูก
โอ้ยขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ได้ค่ะ เสียงโอเคเสียงโอเคไหมคะเพื่อนๆ
อืม
โอเค
อ๋อโอเคแล้วนะ
เฮ้ยเพิ่งเคยลองสีเหลือง
เนี่ยค่ะ
ราคาดีนะคะ
อันนี้อะไรนะ
สีเหลืองอร่อยมาก
โอ้
มันเหมือนเวลาเราไปสั่งตามร้านแบบขนมปังโบราณจริงๆมันหอมเนยแท้อะ
อ่า
ใช่สีเหลืองจะเป็นปังกรอบสีฟ้าจะเป็นปะเนยหนึบ
ค่ะเพราะ เขาใช้เนยแท้จริงๆนะ อืม
ไหนอันนี้อันไหนสีเหลืองอะ
อ่ะต้องเชื่อป้า
ไหน
อ๋อแต่
แอนนี่นะป้าแอนนี่ชิมแล้วบอกใช้เนยแท้ป้าแอนนี่เป็นเชฟ
โมมู
อร่อยมาก
มูมีพี่ๆทางบ้านถามว่าน้องมูชอบรสไหนคะ
อ่ะน้องมูน้องมู
อ่ะ
โมยืนวันนี้ไหมคะ
test หน่อย
อ่ะ
อ่ะ
น้องมูแอะให้น้องมูลองสีเหลือง
พี่เปิ้ลเหรอ
โมต้องปีนมาหลบอยู่ตรงนี้หรอก
เอามูเขาก่อน
อร่อยมาก
พี่ๆเขาไม่เห็นโม
อยากเอาอันนี้
อ๋อน้องมูอยากกินอีกอัน
พอลลี่สวัสดีจ้าเพื่อนเข้ามาเนเน่สวัสดีน
อร่อยเหรอ
น้องมูขึ้นมายืนไหม
ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกให้พี่ทางบ้านเห็น
อยากได้
99ได้3อันนะคะนี่เลยเนี่ย3อัน
มา
เออโมมายืน
นี้เลยก็คือ
ยืนไหมคะ
จะ
วันนี้นะ
ยืนไหม
ไม่อยากได้
เป็นเหลือง 2ฟ้า 1หรือบางทีอาจจะเป็นฟ้า2เหลือง1หรือ
อ่ะเดี๋ยว เอาให้นะคะแป๊บนึง
ใช่ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ฟ้า3หรือเหลือง 3เพื่อนๆคอมเมนต์ไปในแชทนะคะ
โอ้ยอยากใส่ โอ้ย
อ่ะมูยืนโชว์
ใช่ใช่เมื่อกี้เหมือนลองกดดูเขาเขียนว่าเลือกได้ค่ะ
หน้าสวยงาม
ใช่ก็คือมันจะเป็น2ตะกร้าก็คือเหลือง2ฟ้า1กับอีกตะกร้าหนึ่งฟ้า2เหลือง1แต่ถ้าอยากได้รสชาติเดียวกันทั้งหมดอ่ะต้องเขียนไปแต่พี่เปิ้ลบอกว่าอร่อยทั้งคู่อยากให้ลองไปชิม
อืม อร่อยมากเลย
น้องมูมี FC แล้วนะมีเขาบอก FC มูมูนะ
ๆเย้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไหนมูบอก สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่
โอ้โห
มูมูมูเองค่ะ
โมโมเองค่ะ
ไหน
แบบ ASMR เลย
มูชิมเลยพี่เขาถามว่าน้องมูชอบแบบไหนคะแบบนี้
ASMR โมชอบแบบไหนคะ
ไหนล่ะ
น้องมูเขาจ้องอันนี้อยู่จ้ะ น้องมูจ้องอันนี้อยู่
สาหร่าย
ไหน
ตัวสาหร่ายเทมปุระอันเนี้ยมันจะ
ไหน
1แพ็คอ่ะจะได้5ห่อเลยนะคะราคา
แม่แกะให้นะแกะ
ได้ค่ะกินเอง
125 ขอบคุณ 124 บาท
เฮ้ยคาวบอย
อะไรคะ
คาวบอย
อันไหนคะ
ได้หมวกเมื่อกี้ขอบคุณนะขอบคุณนะค
เนี่ย
ขอบคุณ
ะ
อันที่น้องมูมูถืออะค่ะก็คือ5ละเซตหนึ่งอะจะได้5ห่อรวมถึงห่อที่น้องมูมูถือด้วยนะคะเป็น5รสชาติเลยก็คือ124 บาทได้5รสชาติเลยซึ่งสาหร่ายตัวเทมปุระตัวเนี้ยเพื่อนๆเขากรอบมากแล้วเขาใช้สาหร่ายอ่ะ import มาจากเกาหลีเลยเขาเลือก
ใช่ค่ะ
สาหร่ายพรีเมียม
สติกเกอร์
ว้า
สาหร่ายถุงนึงมีกี่กรัมคะเจเปิลค่ะ
ว
สาหร่ายถุงหนึ่งมี20กรัมค่ะ อันนี้จะเป็นรสสาหร่ายเทมปุระอันนี้จะเป็นรส ตัวนี้รสอะไรเนี่ย
โคชูจังเกาหลีค่ะ
อ่ะโคชูจังนะคะสีชมพูนะคะสีนี้จะเป็นรส corn นะคะข้าวโพดสีนี้จะเป็นพริกปาปริก้านะคะแต่ไม่ได้เผ็ดมาก
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
สีนี้จะเป็น
เขาบอก มูมูรสไหนซื้อตาม
รสดั้งเดิม
ไหน มูมูชอบ
ของ มูมูชอบรส sour cream มากค่ะพี่ๆอร่อยเนาะ
สีฟ้าที่มูมูกินคือ sour cream
เนาะ
ไม่เคยเจอสาหร่ายทอดรส sour cream มาก่อนเลยค่ะ
อร่อยอร่อยแล้วเขาทำได้กรอบด้วยอ่ะคือกรอบดีมากอร่อยมากแล้วไม่อมน้ำมันเลยนะคะ
แต่เขาทำได้อร่อยแบบ อย่างนี้เลยอะ แล้วหยิบออกมาก็คือพี่ๆ
เขาทำอ่ะ
มูโชว์เลยมูชอบอันไหนมูโชว์
ค่ะ หยิบออกมาเขาเป็นแผ่นเต็มอย่างนี้เลยอะค่ะ
ใช
มูอันนี้รส
่
ทอดอร่อยแล้วก็บาง
sour cream มูบอกเลยมูชอบรส sour cream ค่ะไป
หมูชอบรส sour cream ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เก่งมากค่ะ
ห่อหนึ่งอะปกติคือ35แต่วันนี้เขาขายแพ็คหนึ่ง5ห่อ124
เดี๋ยวก็คือตกเหลือซองแล้วเท่าไหร่เจ๊
แต่ซองเท่าไหร่ 124หาร5
124หาร5
เนี่ยเอาไป
ไม่เป็นไรแต่อะไรมูมู honey lemon
ตกซองละ
ฮันนี่เลมอนจ๋า
24 บาท
อืม
ประมาณนี้นะคะ
หมาบอกฮันนี่เลมอนจ๋า
ก็คือเป็นแพ็ค5ซองนะคะทุกคนเจก็คือเขาจะคละรสชาติไปให้
อันนี้เลมอนจ๋า
ไม่เขาให้รสชาติ
เรา
ห้ารสค่ะ
ก็คือเราคละรสชาติให้เรานะคะ
ใช่
ก็จะมี5รสชาติมีโคชูจัง
แต่อร่อยทุกรสค่ะ
อันนี้รสดั้งเดิมนะคะ original
อร่อยมาก
อันนี้รสปาปริก้า
ปาปริก้า
รสข้าวโพด
อันนี้รสข้าวโพดเลย
รสข้าวโพดอ่ะหนุ่มๆชอบ
น้องสุกัส
อืม
ซูกัสเฮเดน
ชอบ
อืม
อาเธอร์แย่งอันนี้กัน
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้หมวกได้หมวกมามูเห็นหรือเปล่าไม่รู้
อืม เขามีรส sour cream ด้วยหนีความจำเจเนอะบางทีเราเบื่อขนมเนอะ
เออจริงเจ๊เพราะว่า
อืม
คนนั้น
เอาจริงนี่ เหมือนยังไม่ค่อยได้กินสาหร่ายรส sour cream เลยนะ
ใช่
อันนี้เขาทำนะทุกคนเป็นสาหร่ายเทมปุระนะคะเออน่า เดี๋ยวโชว์ก่อน
เขาบอกอุดหนุนมูมูค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วก็
แล้วก็กดสั่งเรียบร้อยขอบคุณนะคะ
แนะนำอีกตัวหนึ่งค่ะป้าตูนตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆจะได้ไปนะคะ2แพ็คราคาแค่110 บาทซึ่งในแพ็คมี6ห่อ6ห่อแบบนี้เลยแล้วมันเป็นสาหร่ายที่กรอบมากตัวเนี้ยค่ะ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณคุณ อ่านชื่อคุณบอสเหรอบอกทุกคนเก็บโค้ด TikTok ด้วยถูกอีกใช่ทุกคนอย่าลืมนะคะจะมีโค้ดให้เราเก็บบนซ้ายนะทุกคนแล้วก็จะช่วยลด
อ่า
ช่วยแบบว่าเป็นส่วนลดให้เราอีกนะคะ
อร่อยอูเสียงกรอบนี่แบบว่าโอ้โหสถานโลกันไปเลยล่ะ
มูมูกินไม่ได้เผ็ดนิดนึงรสนี้
อ๋ออันนี้เผ็ดนะป้าติ๊งกินเองนะลูกนะมูมู
อูอ่าน
รสนี้เผ็ด
อัน
เมนนี่
นิดนึง
นี้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะที่มาพิมพ์ให้กำลังใจนะคะมูมูกินไหม
อืม โอ้โห อร่อยมากนะคะ
อืม
อร่อยเนาะ
มันเผ็ดอร่อยมาก
อร่อยค่ะอุ้ย
อืม
แซ่บ อืม อืมอันนี้จะหวานนิดนึงค่ะมีความหวานแซ่บนิดนึงอร่อยมาก
เจ วันนี้เจเปิ้ลอยู่ได้ถึงกี่โมงนะคะ
เจเปิ้ลอยู่ได้ถึงประมาณสัก6 โมงเดี๋ยวไปละ
อืม
แล้วหนูอะ
นะหนู
เที่ยงคืน
ไม่ต้องไปพี่ปู ไม่ต้อง
อุ้ย
พี่ปูบอกว่า
เจ ค่ะทุกคนตอนนี้อะไรนะขาย นี่สาหร่ายย่างกรอบแสงตะวัน
อันนี้มันเผ็ดไหมลูกให้หมามีไปนะลูกนะ
อันนี้ใช่ไหม
น้องหมูเดี๋ยว
ก็คือ
มันเผ็ดให้ป้าติ๊งก็ได้ลูกเอาเผ็ดนี่
เผ็ดนิดหนึ่ง
นี่นะ
สั่งแล้วเป็นกำลังใจให้ป้าๆนะคะขอบพระคุณมากนะคะ
โอ้ขอบคุณทุกคนนะคะ แบบนี้นะคะ จะได้เจก็คือเราจะได้ไปสองรสชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองรสชาติเลยเดี๋ยวนะมันเลือกได้หรือเปล่าเดี๋ยว
ใช่ไหมเป็น ได้ ไหม
มันเลือกได้นะคะดั้งเดิมสองเผ็ดสองก็ได้หรือว่าคะก็ได้
อ๋อแล้วค่ะ
มีคนบอกรักพี่แตงนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ส่งฟรีมีปลายทางนะคะ
อุ้ย
ส่งฟรีแล้วก็มีปลายทาง
โอ้
ใช่อร่อยมากเลยสาหร่าย
ทุกคน
อร่อยม
เขากรอบมาก
โอ้มีแต่
าก
เฮ้ยแล้วตัวนี้มันกินแล้วมันไม่ไอ้นี่ด้วยเนาะ
ตัด
เขา
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออ
ใช่อันเนี้ย กินแบบสบายใจเลยอ่ะ
เขาบอกเขาไม่มีชูรสนะคะ
ใช่ ว้าวไม่มีชูรสด้วยนะ
ทุกอย่างของแสงตะวันเขาไม่มีชูรส
แล้วมันไม่ทำให้บวมด้วย
เขาบอกสั่งแล้วขอบพระคุณนะคะ
โอ้แต่เขาอร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยหนูนึกว่ามีชูรส
ค่ะ ใช่
คือสาหร่ายปกติมันแพงมากเลยนะหนูไปเดินตามใน
กลัวล้มอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยที่โม
ห้างอะ
เจ๊
มูชอบกินคือรส sour cream นะคะสาหร่ายเทมปุระอร่อยมาก
นี่นะ
110ใช่ไหมหาร12ใช่ปะตกอันละ
เจ๊ วันนี้ขายกันถึงกี่โมงดี
แล้วสาหร่ายอันเนี้ยเขาไม่อมน้ำมันเลยนะคะสาหร่ายเทมปุระถ้าเราติดสาหร่ายทอดทั่วไปจะอมน้ำมันเนาะ
เที่ยงคืน เห็นในกล้องไหม
ตัวที่ตูนถืออะเป็นแบบย่างนะคะ
เห็นค่ะ อู้
เขาหอม
อ๋อ
ว้าว
หอมซีอิ๊ว
เหลือแค่นี้เอง
แป๊บหนึ่งต้องเอาอันอื่นไหม
กิน เมื่อกี้กินไปเยอะแล้วมันอร่อยมาก
อืม
เอ๊ะคนถามมีฮาลาลไหมครับ
อันนี้ดูน่าสงสาร
มีฮาลาลไหม
เจ๊
ตัวนี้
ไม่มีเนาะ
ยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มีฮาลาลนะคะ
ยังนะคะ
อันนี้คืออะไรไม่ใช่ฮาลาลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้เป็น
ไม่ใช่ค่ะ SACCP
HACCP มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดของอาหารนะคะส่งออกทั่วโลกได้
เนี่ยเขาเขียนไว้ที่ห่อทุกห่อเลยนะคะว่า no MSG
อุ้ย
ค่ะ
เจ๊มีคนถามว่าเทมปุระ
มีหน้างูโผล่มาด้วย
มีส่วนต้องห้ามของคนกินมังสวิรัติไหมคะเช่นกุ้งปลาตอบหน่อยค่ะ
อ๋อ ต้องดูให้เขาแบบนึงเดี๋ยวดูส่วนผสมให้แป๊บนึงนะคะ
อันนี้งูโผล่มาออกมาเลย
เขามีสาหร่ายทะเลแป้งเทมปุระน้ำมันพืชเครื่องปรุงรส
นี่ แม่
วัตถุปรุงแต่งอาหารแล้วก็
เมื่อกี้งูโผล่มาออกมาจากตรงนี้
อาจจะมีกุ้งไข่และนมค่ะ
อ๋อใช่
อ๋ออาจ
อาจจะมีกุ้งและไข่
ใช่ค่ะ
จะมีกุ้งไข่และนมค่ะที่ดูในส่วนประกอบนะ
ใช่
บางทีมันอาจจะเป็นมากับแบบที่เขา
คะอาจจะ
อ่าฮะ
ทำรสชาติขึ้นมาเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองให้ ไอ้สีเราลองให้ป้าชิมรสสีชมพูนะรส
สีชมพูโคชูจังอร่อยมาก
คือรสโคชูจังค่ะรสเนี้ยดีค่ะ
อุ้ยโคชูจัง ซองชมพูโคชูจังนะคะ อร่อยมากนะคะ
พี่ถือไหมคะ
อ่ะนี่ค่ะ
เจเปิลคะ
ว้าว
วันนี้เราต้องขายเฮ้ยเจวันนี้เราจะมีพักครึ่งไหม
นี่ค่ะ
มีค่ะเรา
นี่เลยค่ะ
ไม่ค่ะก็ได้มีทำกับข้าว
มีพักกลางวันไหมคะ
ทุกคนดู
อันนี้
รสโคชูจังอร่อยมาก
อ๋ออันนี้
อร่อยมากนี่
โคชูจังจริงๆนะเอาไปทำอะไรก็อร่อย
อันนี้เลยโคชูจัง
อืม
ที่ถือซองชมพูอยู่นะคะ
โอ้ขอบคุณนะคะมีคนบอกคุณซันนี่สั่งซื้อแล้วครับขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบพระคุณนะคะ อันนี้เลยนะคะ
หนึ่งห่อได้เยอะไหมคะ
อร่อยมาก ไหนมาลองดูสิ
หนึ่งห่อนี่ค่ะนี่เมื่อกี้กินกันไป3ชิ้นได้เนาะ
ว้าว ว้าว
อันนี้นะคะที่อันนี้เทมาคือหนึ่งห่อนะคะทุกคน
นี่ค่ะ แป๊บนึงนะ124 บาทหาร5ใช่ไหมจ๊ะ ตกอันละ24
มีคน
บาท
อืม
ตกแพ็คละ24 บาทค่ะ
ราคาดีมากเลย
อืมอร่อย
อร่อยมาก
อืม
อื
อืม
ม
กรอบ กรอบอร่อย
เราไม่ได้เผ็ดเกินเนาะโคชูจังอะ
ใช่
มีเพื่อนๆถามมีแอดมินไหม
นัวน่ารักอะมีแต่ว่าไม่ได้ลด
อะไรอะ
ไม่ได้ลด
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
สั่งแล้วคุณขอบคุณคุณสิ่งเล็กๆค่ะ
อร่อย
เขาไปเป็นแพ็คแพ็คคละรสใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อืม
ก็คือจะได้ไป5 รสชาติ 124 บาทนะคะสาหร่ายเทมปุระนะคะทุกคนจะได้ไปนี่ค่ะเลย5รสชาติ
ห้ารสชาติ
ซองละเดี๋ยวกี่กรัมซองละ20 กรัมนะคะ
แต่เอาจริงๆอร่อยทุกรสเลย
อ่ะตะกร้าฮอตอยู่นะคะ
ตะกร้าฮอตอยู่
175เหลือ124ค่ะ
โอ้เนี่ย มีคนบอกว่า
ราคาดีมากเลย
เรากินจนคนหิวตามแล้วนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
เชื่อไหมว่าวันนี้ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเพราะว่ามารอกินในไลฟ์
มารอเนี่ยแหละ
ถูกนะ
เป็นเซตเท่าไหร่
คือ อุ้ยคนบอกสั่งทุกอย่างแล้วขอบคุณมากค่ะ
ซื้อแบบรวม5รสก็ได้เนาะเพราะว่าอร่อยทุกรสเลยเนาะ
จริง
คุณปารินแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้เจเปิลขอโปรก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะปักตะกร้าให้
อันไหนคะ
อ๋อเดี๋ยวไปคิดอยู่
อันพูดได้ปะ
ตะกร้าพูดเป็นชื่อตะกร้า
ชิคกี้พายปะ
แซลมอนเหรอแซลมอนดองใช่ไหมโอเคได้เลย
กำลังจะมา
อุ้ยแต่
แป๊บนึงนะคะ
มีคนถามถึงชิคกี้พายหลายคนอยู่นะเจ๊
ชิคกี้พายเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
แซลมอนดองพอดีมันโปรมาพอดี
สั่งแล้วขอบคุณนะคะ
ชิคกี้พายมีโปรอยู่แล้วซื้อได้เลย
อร่อยมากเลยจ้ะแอนนี่
ไปแล้วกินจะหมดห่อแล้วอะ
เนาะ แนะนำให้สั่งเป็นรวมรสนะคะมี5ซองนะคะจาก175เหลือ124นะคะ
เพราะรสชาติเขาอร่อยทุกรสจริงๆนะมันแบบ
ใช่
มันแล้วแต่อารมณ์เนอะถ้าอยากกินเผ็ดๆหน่อยก็แนะนำตัวนี้เลย
เออใช่ใช่ จริง
เทไม่ได้อ่ะ
ป้าว่ามีติดบ้านไว้สักทุกรสเลย
ขอบคุณคุณออโต้ช็อปค่ะส่งฟรีไหมเอ่ย
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขอเช็คให้แป๊บนึงนะคะ
จ๋า
ส่งฟรีไหมคะเจเปิล
ตัวไหนนะคะ
ไอตัวสาหร่ายเนี่ยจ้ะ
ไอสาหร่ายอะค่ะ
สาหร่ายส่งฟรีนะคะเดี๋ยวนะ
ส่งฟรีค่ะทุกคนเก็บคูปองก่อนนะคะเราจะได้ส่งฟรี
ส่งฟรีมีปลายทางด้วยนะคะ
มีปลายทางด้วย
ตายแล้วหยุดไม่
ใช่
สุดยอด
ได้ โคชูจังคือหยุดไม่ได้นะคะ
อ๋อนี่ไงมี คุณมาตินันบอกว่าต้องซื้อ2ห่อถึงส่งฟรีใช่ค่ะแต่อยากแนะนำอยากให้ลองตัว5รสเนาะ
อืม ใช่รวม5รสไปเลย
จะได้เอาไปลองว่าอ่ะชอบรสไหนสุดครั้งหน้าจะได้รู้แล้วว่าชอบรสไหนเนาะ
ใช่ ราคาดีมากๆเลยนะคะ flash sale ให้อยู่นะคะตะกร้าฮอตนะป้าติ๊งหิวใช่ไหมใช่เลยค่ะแล้วมันหยุดไม่ได้วันนี้ของกินเต็มไปหมดเลยนะ
หิวค่ะ หิวเพราะวันเนี้ยเราจะมีของอร่อยอร่อยมาในไลฟ์เยอะมาก
ใช่ เคาะใจมุ่งสู่ล้านห้าว้าว
อ๋อมันยังไม่ลอง
1.5M ขอบคุณนะคะ
เอาเลยดีอ่ะ
ป้าน่ารักขอบคุณนะคะ ป้าอันนี้น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก นะ
ตั้งแต่เรามาไลฟ์กันอะรู้สึกว่าตัวแบบหนุบหนับหนุบหนับขึ้นไปทุกวัน
ตัวจะบวมขึ้นนิดนึง
เพราะว่าของอร่อยเราเยอะมาก
เออ ทำไม162เอ๊ะ
เอ๊ะแป๊บนึงนะคะ
ดูสิ เขาร้อยไอ162นี่คืออะไรตัวไอ้นี่ปะ
ตัวสาหร่ายหรือเปล่าคะ
น้องอ้อมบางคนบอกว่าทำไมล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆมันต้องได้124ป่ะ
ใช่ค่ะ
ของหนูยัง 124อยู่นะ
แต่มีคนได้162
มีคนได้
เขา
ได้
น่าจะสั่งของน่าจะใช้คูปองไปแล้วหรือเปล่ามันเลย
162
อ๋อเหรอเหรอ
ใช้ ราคามันเลยเด้ง
อ๋อเพราะว่าไม่มีคูปองหรือเปล่าคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลองเปลี่ยนสลับ account เป็น account อื่นมาลองกด
คุณนี่ค่ะแค่เข้ามาทักทายป้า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 ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะถ้าใครแบบ
ใช่ ใช่ เขาแบบ
ยังไม่พร้อมจะอุดหนุนอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเลยแค่เข้ามา
อืม ใช่
say hello มาทักทายกันป้าป้าก็ประทับใจมากขอบคุณนะคะ
บาง ขอบพระคุณมากบางคนก็คือแบบเงินเดือนไม่ออกอะไรไม่เป็นไรเลยก็คือเข้ามาเมาท์มอยกันแล้วก็ดีใจมากๆแล้วต้องขอบพระคุณ
ใช่
คุยกันได้เนาะ
ทุกท่านจริงๆ
เนาะแค่แบบเข้ามา
ใช่
กดใจ
นั่งคุยกันเดี๋ยวบางทีป้าป้าก็มีเต้นมีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ มาเมาท์มอยกัน เต้นโชว์ ชอบใช่ไหมล่ะป้าแก่เต้นโชว์อ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มีทุกช่วงเลยนะ มาเมาท์มอยกันได้เลยนะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะขอบพระคุณมากนะ
จริงค่ะแค่เข้ามาเมาท์มอยป้าป้าก็
เออใช่ใช่ใช่ขอบพระคุณมาก
happy มาก
แค่นี้ก็ดีใจมากเลยอ่ะ
มีค่ะรถไหมมีค่ะ